ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำวิธีการตั้งค่าปุ่มของรีโมทที่ใช้กับ Switch Tuya แล้วก็ใช้กับแอป Smart Life นะครับ วิธีการตั้งค่าก็เราสามารถเชื่อมปุ่ม 1 ต่อ 1 นะครับ กับ Switch ตัวนี้ได้เลย ถ้าเกิดว่าต้องการเบอร์ 1 กับ Switch ปุ่มที่ 1 ก็ตั้งค่าเชื่อมกัน ปุ่มที่ 2 กับ Switch ปุ่มที่ 2 ก็ตั้งค่าเชื่อมกัน สามารถตั้งค่าได้เลยนะครับ วิธีตั้งค่าคุณก็สามารถตั้งได้แม้กระทั่งที่ Switch ยังไม่เชื่อมต่อกับแอปนะครับ ถ้าไฟกระพริบแบบนี้แสดงว่าตัว Switch เนี่ยถูกรีเซ็ตมายังไม่เชื่อมต่อ คุณก็สามารถเชื่อมรีโมทได้ หรือถ้าคุณต้องการเชื่อม Wi-Fi กับมือถือได้ด้วย แล้วก็เชื่อมรีโมทได้ด้วย ก็เอามือถือมาแล้วก็เชื่อมต่อก่อนก็ได้ทำอะไรก่อนก็ได้นะครับ วิธีการเชื่อมต่อก็ให้คุณแตะจริงๆแล้วปิดตัวนี้ก่อนนะ ให้ไฟไม่ติดนะครับ แล้วก็แตะครั้งหนึ่งพอแตะแล้วเนี่ยเขาจะไฟติดแล้วก็ไฟดับ พอจังหวะที่ไฟดับเนี่ยให้กดรีโมทย้ำๆนะครับ แบบนี้นะ เอามือจ่อที่ปุ่มที่ 1 ก่อนนะครับ แล้วก็กด นี่นะครับ ก็แค่นี้ คุณก็จะสามารถควบคุมได้แล้วนะครับ กดรัวๆเขาจะไม่รับคำสั่งนะ คุณก็กดช้าๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับ บางทีมันจะไม่รับคำสั่ง บางทีอาจจะกดเร็วไปนะครับ ส่วนปุ่มที่ 2 ก็เช่นเดียวกันครับ ผมจะปิดปุ่มแรกก่อน ปุ่มที่ 2 เอามือจ่อที่ปุ่มที่ 2 ครับ แล้วก็กด เนี่ยครับ จ่อแบบนี้นะ แล้วก็กด โอเค นะครับ จังหวะจ่อๆ หรือคุณจะตั้งปุ่มที่ 3 ด้วย ปุ่มที่ 3 ก็เป็นเนี่ยครับ กดมันจะไม่ติดนะ ปุ่มที่ 3 ผมจะตั้งควบคุมปุ่มที่ 1 นะครับ ก็กด โอเคนะครับ ปุ่มที่ 3 ตอนนี้ปุ่มที่ 1 ของรีโมทแล้วก็ปุ่มที่ 3 ก็สามารถควบคุมสวิตช์ทางซ้ายมือ ปุ่มที่ 1 ของสวิตช์ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ทั้งคู่เลย ส่วนปุ่มที่ 2 ก็สามารถควบคุมสวิตช์ที่ 2 ได้แล้วตามเมื่อสักครู่นะครับ วิธีการเชื่อมต่อรีโมทรุ่นใหม่กับสวิตช์ที่มี RFID สวิตช์ผนังก็ได้เบเกอร์ก็ได้ DIY ก็ได้ หรือเป็นสวิตช์รุ่นอื่นๆก็ได้แต่ต้องเช็คก่อนนะครับ ต้องมีสัญญาณ RFID ด้วยนะ ปกติ Tuya Switch Wall Switch เนี่ยเขาจะมีมาอยู่แล้ว ปกติทางร้านเขาเขียนไว้อยู่แล้วนะครับ ก็สอบถามทางร้านได้เลย ท่านไหนต้องการรีโมทตัวนี้ก็สามารถคลิกตามลิงก์ใต้คลิปได้ ผมจะใส่ลิงก์ใต้คลิปไว้ให้ทั้งรีโมทแล้วก็ทั้ง Wall Switch นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ